คนหนึ่งแล้ว
เออ
ขออนุญาตแขวนไว้เด้อบ่
โดยโดยโดย ไปก่อน พากันสะแต่เมื่อวานนี่บ่
โดย
เออเป็นอะไรขึ้นนอนเทือนใหม่เมื่อคืนนี่
บ่ฮู้เรื่องเลยหลับอย่างเดียว
<laughs> นอนรับฝันดีคิดว่าอะไรตัวเล็ดนะ
บ่ได้หยังเลยบ่หยังเอ้ย
เอ อ
นอนจนบ่อยากลุก
มันบ่ได้ระแวงหยังเนาะ
โดย
เออ พากันสะแต่
บ่เวียงกินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่น้อ
กินแล้วกินแล้ว
โดย
พากันสะแต่เมื่อวานนี่บ่
โดย
เออ
ค่อยเฮ็ดไปบ่เวียงเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
แล้วมื้อใดก็แล้ว
คอยเฮ็ดไปหั้นแหละ
โดย
ทีละเล็กทีละน้อย
เฮ็ดไปตามสภาพร่างกายเรานี่แหละร่างกายเราก็บ่แข็งแรง
แม่น เฮาสิบึ กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ เบิดหม่องสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง พบพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยเพียงเนาะอีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ อัน เวียนเข้ามาทางนี้ก่อนไปหาน้องๆพี่น้องเนาะเพราะว่า มันเป็นทางผ่านไปพอดีนะพี่น้องตะกี้เฮาก็บ่ฮู้หรอก เห็นแต่ ทางทีมงาน บ่เตียงเพิ่นลงคลิปแต่บ่ฮู้ว่า คิดว่ามันอยู่ไกลเนาะคิดว่าอยู่แถวเซปอกเซโปนพุ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทุกมื้อนี้เพิ่นบ่ได้บอกบ้านนะพี่น้องการที่ว่าเฮาถ่ายคลิป มีแต่ว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ซิโนนี้คือบ้านเฮือนของไอ้อาจเนาะเพียงเนาะ ก็มีหลายๆช่องหลายๆคนเนาะพี่น้องเข้ามา อัปเดตเพิ่นเนาะเพียงเนาะอัปเดตคลิปเพิ่นนั่นแหละ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะสองพี่น้อง เป็นแนวใดพี่น้องมื้อนี้เนาะหลังจากเพิ่นขึ้น บ้านใหม่หรือว่านอนเฮือนใหม่เพิ่นฝันดีบ่ได้ตัวเด็ดตัวดีบ่คือว่าแนวใดพี่น้องเนาะแล้วจังไดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องไป เดี๋ยว เกือบเข้ามาตอนเพิ่นอยู่ตอนเช้าพี่น้อง เพิ่นว่าให้มันแห้งเพิ่นฉะก็แต่วานนี่ไปจักนะ <laughs> เนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้ยว่าสิให้มันแห้งนะฉะก็แต่เมื่อวานนี่ไปจักนั่นนี่
โดย
สบายดีเด้อ
บ่าวเวียง
โดย ครับข้าว
โอ้ขอบใจหลาย
โดย กินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
กินข้าวจี่ปะเทไปคนหนึ่งแล้ว
เออ
ขออนุญาตแขวนไว้เด้อบ่
โดยโดยโดย ไปก่อน พากันสะแต่เมื่อวานนี่บ่
โดย
เออเป็นอะไรขึ้นนอนเทือนใหม่เมื่อคืนนี่
บ่ฮู้เรื่องเลยหลับอย่างเดียว
<laughs> นอนรับฝันดีคิดว่าอะไรตัวเล็ดนะ
บ่ได้หยังเลยบ่หยังเอ้ย
เออ
นอนจนบ่อยากลุก
มันบ่ได้ระแวงหยังเนาะ
โดย
เออ แต่ พากันสะแต่
บ่เวียงกินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่น้อ
กินแล้วกินแล้ว
โดย
พากันสะแต่เมื่อวานนี่บ่
โดย
เออ
ค่อยเฮ็ดไปบ่เวียงเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
แล้วมื้อใดก็แล้ว
ก็เฮ็ดไปหั้นแหละ
โดย เฮ็ดไปตามสภาพร่างกายเรานี่แหละร่างกายเราก็บ่แข็งแรง
ทีละเล็กทีละน้อย แม่น เฮาสิบืนแบบมันนั่นโลดก็บ่ได้เนาะ
เพิ่นมาซอยแหน่มีเพิ่นมาซอยแหน่
อ๋อ
คนรู้จักกันในบ้านในหยังเพิ่นออกมาซอยเพิ่นมาเล่นมาหยังแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นก็ซอย
โอ้
โดย
เพิ่นเห็นเพิ่นก็ตักส่วนช่วย
โดย
อืม อืม หลายคนช่วยกันทีละเล็กทีละน้อย
โดย
นั่น
หลายคนละดีเพิ่นว่าบ่คำมันบ่เวียง
โดย
หลายผีเปลืองไก่เพิ่นว่าหลายไม้ใหญ่เปลืองผ้าเปลืองขวาน
<laughs> เนาะ
โดย
บัดคุมื้อนี่บัดหลายไม้ใหญ่บัดแฮงดีเนาะ
หลายไม้ใหญ่เฮ็ดเรือนงาม
<laughs> ก็ตะกี้ว่ามีแต่ว่าเปลืองผ้าเปลืองควรเนาะ
โดย
เออ วันนี้น่ะไผก็อยากได้ไม้บาดนี้ น้องตัวบี้เพิ่นยังบ่ได้มาบ่จะพัดชัยเพิ่นยังบ่มายังเนาะยังบ่เห็นมื้อนี้เนาะ
ยัง ยัง
เออปกติ
เมื่อวานนี้มาจำการอยู่นี่เบิดมื้อเลยเมื่อวาน
บ่
โดยเที่ยวไปเที่ยวมา
อืม
เพิ่นก็มาซอยเวียกแล้วมาเคลียร์ดินซอย
โดย
ก็ได้ย้อนเพิ่นอยู่
โดย เพิ่นก็ใกล้แน่เนาะ บ่ายไปบ่ายมาอีก
โดย
ออกนั้นก็ออกไปเผาห่านให้แม่เบิดเท่านั้นแหละ
โดย
มันไกลเด้ เออ ทางเขาชาวแก้วเขาว่าชุกเพิ่นมานำมื้อนี้เพิ่นบ่จักทาง
สบายดีเด้ อสบายดีเด้อ
เพิ่นบ่จักทาง
สบายดี
โดยสบายดีเด้อ
เช่นกันทั้งบ่เวียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย <laughs> เออ
เจ้าบ่อยู่บนเช้าเพิ่นบ่นี่ฝนตกเมื่อวานนี่ อยู่ไสมันหัวบ่ได้จักกันนี่นั่นคือว่าแล้วเพิ่นได้เฮือนหลังใหม่เลยเนาะ
<laughs> บ่แล้วเพิ่นทันได้ขึ้นนะฮะก็นอนเมื่อคืนนี่ได้นี่เนาะ
หาก็ขึ้นนอนเมื่อคืนนี้
โอ
มื้อฝ้นตกยังอยู่นี่อยู่
สงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ว่าแบบเฮาจนเฒ่าเฮาอัน เข้าที่เข้าทางมันยังจะดีแต่ยังสิได้ม้างออกได้ตัวนี้น้อยอะเนาะ
โดย
ม้างเมียนมันยังจะดีแหละ
ก็เฮ็ดเรือนไฟใหม่ เฮ็ดหม้องดังไฟบ่เป็นเรือนไฟเฮ็ดหม้องดังไฟบ่เวียง
โอ้
เฮ็ดเรือนไฟคือสิบ่เป็นดอก เฮ็ดว่าหม้องดังไฟซะ
<laughs> เนาะ
โดย
แบบว่า เฮาพอได้จูพื้นจูไผ
โดย
อืม ทางเงินทีมงานเขาว่าเตียงเพิ่นบ่ได้เข้ามาเลยบ่เมื่อวาน
เข้ามาอยู่บ่เตียงเข้ามาตอนค่ำๆตอน 4 โมง
อ๋อ
3 โมง 4 โมง
อืม
มาพี่น้องเลย
พอเห็นเพิ่นนั่นดุดดินออกแล้วนำหาเนาะ
โดย
เพิ่นแปลงทางนะเพิ่นเข้ามาไล่อยู่ดอกบัด
เพิ่นแปลงเมื่อวานนี่เด้ ตอน 4-5 โมง
ก็มันมีรถเข้าออกเข้าออกอยู่ได้ทางเช่นนี้เนาะ
โดย มันก็มีรถเข้าออกรถจักรก็หลาย เพิ่นเที่ยวออกเที่ยวนอนไร่นอนนาเพิ่น
มีทางเกี่ยวออกไปพุ่นเลยบ่
โดย กระทางไปไร่ไปนาไปสิแหละบ่เวียง
ดีคือกันนะทางนี้เพิ่นจงเป็นนั่น เป็นซอยเป็นทางไปโลดเนาะ
โดย
แต่ทางหน้าบ้านเฮาบัด เขาตัน ไปน้ำไห้หน้าบัดยามนั่นบัดคำได้ลงไห้ลงหน้าแล้วบัด อัดเลยไปบ่ได้มีแต่อยู่หน้าภายหน้ามัน
ยามเคลียร์เขาเด้ครับ
มันยามแก้เข่าก็จนตัดไปข้างในข้างหน้าคนแบบนี้แหละ
อ๋อ
บัดเฮาเกี่ยวเข่าแล้วจังได้เอาเมื่อแบบนี้นะ
ภายหน้าอยู่ในก็ คนแล้วทีหลังเนาะ
บ่ได้ แม่น บ่ได้เมื่อ แบบอัดเลยหน้าภายหน้ามัน คำว่าออกมาส่วนหลายออกมาทางนอกพี่นั่น มีแต่เข้ามาเชนูพี่
โดย
มันบ่มีทางได้ถ้าสิเข้าไปบ้าน อันนี้เป็นจงไว้แบบนี้ก็ดีเด้ มันจะได้เป็นทางเดิมทางอย่างเลยเนาะ
โดย
ต่อไปก็มันสะดวกสบายไผก็อยากออกมาอยู่ไร่อยู่นาพี่แดะ
โดย
มันนั่นน่ะ อยู่ในเมืองมันอยู่แถวเจโนพุ่นมันอยากแออัดแน่บางคนบ่มักเนาะ
โดย
บางคนบ่นั่น สะเอาเป็ดเพียงตัวนี้เลยที่
เพียงคันแทนา
ถมเลยตีนเสานี่เนาะ
ถมเลย ถมก็บ่ถมดอกบ่เวียงฝนตกมันก็ยุบลงไปแล้ว
เนาะ
ยุบลงไปบ่ต่ำกว่า
ฝนตก
5-6 เซนพุ่นแหละ
มันเป็นดินอันนี้อยู่แล้วเนาะ
โดย
เป็นดินแบบพวกดินเฮดินหยังอายุก็บ่ค่อยหลายปานใด
คันเป็นดินทรายนะมันก็บ่ปานใด
แม่น
อันนี้มันเป็นดินก้อนแบบที่มันยุบลงไปเลยโว้ย
ๆเปื่อยอยู่แล้วดินตัวนี้
โดย
ขึ้นนอนเที่ยงนี่ขึ้นนอนเฮือนนี่ขึ้นนอนเบิดชองบ่ เอื้อก็ขึ้นบ่
บ่เอื้อยเพิ่นยังนอนอยู่นี่อยู่
อ๋อ
มีแต่ผู้หาขึ้นผู้เดียว แต่ว่ามันร้อนเพิ่น
มันคือว่ามันลมมาลงเนาะ
ผูกมันยังเด้หมาน่ะ
ผูกไว้บ่
เพิ่นว่ามันกินไก่เพิ่นว่า
อืม
มันกัดไก่ เพิ่นก็เลยผูก
ห้องคู่มือเนาะฮอดกันขวบมันกบตัวนี้เนาะ
โดย มีหลายตัวอยู่ในผม
<laughs> ฮะ
อยู่ทางพี่อยู่นี่ก็มีอยู่ทางนี้ก็มี
เอ อ
อยู่ข้ามไปทางพุ่นหลายกบหลายเด่นทุ่งนา
อืม
แต่กบตัวนี้ห้องดุ ห้องสองเทื่อสามเทื่อเช้ามัน
อืม บ่จิตบ่ได้เข้ามาบ่ผู้เพิ่นตัดผมให้เจ้าวาน
เข้ามาแต่ตอนเช้าอะไรเข้ามาเทื่อเดียว
อ๋อ
แต่ก็บ่เข้ามื้อนี้บ่เห็นเลยบ่
ยังบ่เห็นเนาะ
ยังบ่เห็น
อืม แล้วก็เป็นช่างตัดผมเนาะ
ทางพุ่นก็มี
กบห้องได้ดีเนาะ
โดย
มันอยู่ตรงนาคือว่าหั่นแหละ อยู่ตรงนากบห้องได้ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นเสาเป็นหยังอันพวกอันตัวนี้นี่ เพิ่นเอามาแต่บ้านพุ่นบ่ คือว่าเป็นเสาเก่าของเจ้า
อันเป็นเสาเพิ่นเอามาแต่บ้านเพิ่น
โอ
บ่เตียงเพิ่นเอามาแต่บ้านเพิ่น
้ อืม
ทุกอย่างเพิ่นเอามาแต่บ้านเพิ่นเบิดนะ
อืม
ไม้ซื้อมาใหม่เบิด ผู้ขาบ่มีหยังแล้ว
ตัวอันตัวเจ้ามั่งออกมาน้ำหันตะกี้ได้ มันเป็นไม้แบบใด
มันเป็นไม้กลม
โอ้ไม้แบบคือเจ้าอยู่นี่บ่
โดย
โอ
มันเป็นไม้กลมเบิดเลยไม้48เส้นหนึ่งก็บ่มี
้ อืม
เอาไม้กลมเฮ็ดเบิดเลย
อืม แบบมัน เฮาเฮ็ดแต่เฮาไปขอน้ำหมู่มาตัดมาอันนั้นใช้ซื่อเนาะ
โดย
ตัดมามัดมานั่นใช้อยู่พออยู่ซื่อพี่น้องเนาะ
อยู่ไป
แบบมันพวกมัน ดินบล็อกดินหยังนี่คือว่าเอามาลงหมองนี่เลยบ่ว่าย้ายมาแต่บางพุ่นคือกัน ตะกี้เพิ่นชื่อไปพุ่นบ่
เอามาลงหม้องนี้เลย
เออ
ของบ่เสียงเพิ่น
อืม
ของบ่เสียงเพิ่นดำเนินการ
หัวจะคล้ายกับไปกลนมาแต่พุ่นได้เด็ดอันนี้นะ
โดย
เออ พุ่นมีฮอดหัวสิไข่เนาะ
มีต้นกล้วยมีหัวไชไค
งามครับ
มีต้นมะพริก คนมาทยอยคนมาเรื่อยๆ
<laughs> หากพื้นที่มันต่ำมานะคำว่าเฮาบ่สะขี้ดินไปก่อนคือบ่นะ
โดย
เฮาสะขี้ดินมันยังไปแหละ เฮาปลูกกับใครอยู่
คอยสาไปถมเอา
พื้นที่มันนั่น อันนั้นเฮาได้เพียงคะนาได้แต่ว่าเพียงคะนานี่ถ้ามันเป็นยามเดือน9เดือน10แบบน้ำมันนั่นน่ะดีก็จังซี่นั่นแน่เนาะ
โดย
จังซี่แบบ บวมอยู่ได้เบิ่งนี่ มันเป็นทุ่งนาดีนั่นน่ะ มันบ่แม่นนั่น ว่าเป็นเดินเป็นหยังนะ
โดย
อยู่ไปหลายปีพุ่นน่ะ โอ้ ทางผัดไชเพิ่นหาก็มา หาก็มาบ่ มาสวยแท้มื้อนี่ ปกติคือมา แต่เช้า
สบายดีเด้อน้องผัดไทยเด้อ
<laughs> เออ เบิ่งแน่อาจจะขี้ดินน่ะคือว่าซากันแต่กับเจ้าวานนี่พุ่นบ่ เออวานนี่เจ้าก็มาลุยอยู่นี่เลย
โดยมาลุยแต่ตอนแรงข่อยมาซอยเพิ่น
เออ
ว่านนี้ก็มีเวียก มาแต่โดนแล้วบ่
หาก็มานี่ได้นี่
มากับผู้ใดล่ะ
เขาเจ้าแก้วเพิ่นบ่จักทางพาเพิ่นเข้ามา มาเยี่ยมเบิ่ง มันใกล้แน่เพิ่นว่ามันใกล้สิฮอดยามลำไห้ลำนาเด้พอได้มาเยี่ยมมาอาดเรื่อย <laughs> เป็นน้ำก๊อกน้ำหยังก็ออกแห้งอยู่เนี่ย
โดย
มันเป็นนั่นเนาะ เป็นบางบ่อนกับบ่อยากมีน้ำนะอึดน้ำในบางบ่อนอันนี้มันเป็นทุ่งนาคือว่านะ น้ำก็สีนั่นเนี่ย แค่แต่ว่าบ่มีห้องน้ำมาแน่เนาะ
โดย
มันไกลป่า ไกลป่าไกลโลนครับ มีห้องน้ำห้องในยังว่านั่นนี่
บ่มีห้องน้ำบ่เวียงเอ้ย ไปเข้าป่าเข้าดอนเอา
ดอนอยู่ใช้จะไปห้วยพุ่นบ่ห้วยบ่อน
ห้วยน้อยๆ
เอ
พุ่นแล้วไปพุ่นแหละ
อ ไกลช้ำพี่น้องเนาะ มีห้องน้ำห้องหยังในยังว่าอันนั้น บัดอยู่วังเก่าอันเพิ่นเจ้าอยู่ก็มีกอกบ่
บ่มีได้บ่เวียง
เอาน้ำใส่ซะ
มันมีน้ำสางอยู่ในหั้น
เออ
น้ำสางอยู่ก็บ่ไกลแต่ส่ำกุกกุ้งนี่แหละ
อืม อาศัยตักเอาน้ำสางน้ำหัน
โดย
เออ
น้ำสางตั้งแต่เก่าพู้น
มาเจ้าเบิดเลยบ่
บ่แม่นตัวดำบ่แม่น
เออ
ตัวดำสองตัวน่ะบ่แม่น
จะว่ามาเจ้าเบิดเลยคือลายโตใช่สิดอก นี่แหละสู่ไปเรื่อยๆหลายคนเข้ามาพวกง่ายๆเพิ่นเข้ามาหลายคนบางเทื่อบางทีก็ อาจสินั่นก็มีห้องน้ำมันบ่นั่นดอก เป็นทางรถ ผ่านไปผ่านมา เพราะว่าเฮาสิลุยแบบมันช้าอันนั้นอันนี้ อันนี้เราก็แบบบ่ได้พี่น้องไอ้ขี้ดินก็ เฮ็ดไปตามมันสภาพร่างกายเพิ่นเนาะอ้ายเนาะ พอเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อยพี่น้อง ว่าอันฉากแบตฉากหยังนั่นฉากโทรศัพท์น่ะฉากน้ำมันนั่นหั่นบ่
โดย
เออมันก็เข้านั่นอยู่ติ
ข้าวมันก็บ่เต็มบ่เวียง
เออ
ใช้แป๊บเดียวก็เบิดแล้ว
มันน้อยเนาะ
บ่แม่นมัน ข้าก็บ่รู้จักนะแต่ว่าเราถากนี่ มันสิเข้าอยู่ประมาณ 45% แล้วมันก็บ่เข้าแล้ว
อืม
แล้วเราก็มาเล่นบึดเดียว15นาที20นาทีก็เบิดแล้ว
อืม
แบบคล้ายๆว่าไฟมันเป็นจั่งใดบุแหละบ่จัก
ข้อยก็ว่าอยู่แล้วอันไฟอันแสงอาทิตย์นี่ไฟอันนี้นี่เฮาเสียบโทรศัพท์นี่บัดเฮาไปใช้นี่มันบ่โดนเนาะ
โดย
ไฟโซลาร์เซลล์นี่
บึดเดียวมันก็เบิดแล้ว
ข้อยก็ว่าอยู่เพราะว่าเคยใช้น้ำหน้านี่ มันแตกต่างกับเฮาเสียบไฟฟ้าหั้นนะ
โดย
เสียบไฟฟ้าบัดสิทนนี่
เสียบไฟฟ้านี่คันถ้าว่าเราชาร์จเต็ม100แล้วนี่เรามาใช้ครึ่งมื้อพู้นเดะเรามา
แม่นๆเป็น
คือว่าเบิดมื้อ
เบิดมื้อแหละคือชุมเฮาถ่ายคลิปนี่เพื่อสิเบิด บางเทื่อก็ ว่าเฮาเสียบอันแผ่นไฟแสงอาทิตย์นี่
15 นาที20 นาทีก็เบิดแล้ว
แม่น จะว่าไฟมันบ่คือกันบ่คือว่าแนวใดเนาะ
จักผู้ข้าก็บ่เข้าใจคือกัน
แล้วก้นอันก้นเสียบโทรศัพท์ก็อยากเสียไวได้คำว่าเฮาซัก
โดยโทรศัพท์ก็อยากรวน
แม่น มันไฟมันแบบมันบ่สม่ำเสมอบ่คือแนวใด ว่าแสงแดดร้อนแสงแดดนั่นบ่ คือว่าแนวใดเฮาก็บ่เข้าใจนำกัน แต่ว่าเฮาอันขอความมันช่วยเหลือเพิ่นแรกๆนี่ก็ เพิ่นเข้ามาก็ยังบ่ได้อันมีแววหยังดอกติหากับ
โดย
บางหนึ่งนี่เนาะ
หาก็ได้ ทิศหนึ่งแหละ
อืม
แต่บ่เที่ยงเพิ่นแหละเข้ามา ปลุกระดม
โดย
ทุกท่านและรวมถึงทุกท่าน ที่ให้ความสนใจก็ขอขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เจริญในหน้าที่การงาน ทุกๆท่าน ที่เข้ามาช่วยเหลือผู้ข้า
แบบแต่อ้ายอาจไปเฮ็ดงานตะกี้น่ะ มีครอบครัวบ่อ้ายบ่ได้มีบ่
บ่มีเลย
เออ
ผู้ข้าเคยมีตั้งแต่อายุ18 19
อืม
แล้วก็อายุ24ปีแล้วก็เลิกกันแล้วก็ต่างคนต่างไปผู้ข้าไปผู้ข้าก็บ่มีเมียเลย
อืม
บ่มีครอบครัว
หาบ่ได้มีลูกบ่ตอนนั้น
มีลูกผู้หนึ่ง
อยู่บ้านใดเพิ่น
บ้านสนามไชเฮานี่แหละ
อ๋อ อืมๆจักปีแล้วเจ้าเดี๋ยวนี้
50
50
โดย
อืม อืมๆ ลูกเมียก็บ่ได้ไกลเนาะ อยู่บ้านใกล้ๆนี่
โดยตั้งแต่ผู้แรกแต่ยังเป็นหนุ่มพู้นอยู่ตั้งแต่18 19
อืม
อยู่กันมา3ปี4ปีบ่
แล้วก็ต่างคนต่างไปเนาะ
โดย
หลักๆแล้วแถวบ้านเฮานี่ก็ส่วนหลายก็มีแต่ว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยหั้นแหละเนาะ
โดย
มันบ่ค่อยมีเวียกเฮ็ดได้แถวนี้ก็ได้
มีเวียกเฮ็ดดอกสมัยแต่กี้
มันบ่
แบกเครื่องอยู่คิวรถ
คิวรถอยู่ไส
คิวรถซิโนเฮานี่เด้
เออ
วัยรุ่นเป็นวัยรุ่นแต่กี้ออกไปแบก ข้าวสารแบกซีมังแต่ข้าวเพิ่นสร้างครัว อัน ข้ามน้ำของ
อืม
อันน่ะหนองคาย
อืม
ที่แรก แต่กี้ เป็นวัยรุ่น
เฮ็ดเบิดนะเนาะเวียกนั่นว่าแต่มีเวียกนะเนาะ
โดยเป็นวัยรุ่นไปรับจ้างแบกข้าวแบกหยังแบกปูนแบก หยังอยู่ในคิวรถซิโนนี่
เออ
ข้าวบ้านนอกเพิ่นมาขายนั่นเด้
โดย
มาขาย ในห้างรับซื้อข้าวซื้อหยังก็ไปรับจ้างเพิ่น
อืม แสดงว่าเฮ็ดเวียกอยู่แถวซินูนี่ก็เฮ็ดมาหลายแล้วเนาะ นั่นเพราะว่า เฮาก็คือสิบ่จักหรอกใน
แต่เป็นวัยรุ่น
ตั้งแต่ <laughs> แต่กี้
เป็นวัยรุ่น
<laughs> ตั้งแต่อันแบกข้าวแบกหยังในคิวรถเพิ่นขายแต่กี้คือบ่แล้วเพิ่นขายข้าว
แม่นอยู่กับเมียแต่เขาอยู่กับเมียเว้าพื้นแต่เขาอยู่กับเมียแต่บ้านสนามไช
เออ ขายข้าวขายน้ำแบบขายในอันนั่นได้เนาะขายแบบเพิ่นขายเป็นปองเป็นหยังในนั่นได้หน่อยเนาะ
โดย
แต่กี้ เพิ่นบ่ได้ขายเป็นกระสอบเป็นกิโลแบบมัน คือคุมื้อนี้ได้ข้าวองซีโดดคุมื้อนี่
สมัยแต่กี้อยู่กับเมียแต่กี้เขามาแบกแล้วมารับจ้าง
อืม อืม พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่า เดี๋ยวทางน้องผัดชัยเพิ่นเข้ามาก่อนพี่น้องเอ้ย นั่งมานั่งเด่นนั่งหัวนำมาทาง ไอ้อาจเพิ่น จักหน่อยเชียงขี้ชวนดินช่วยเพิ่นจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณนี้แหละในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นสิเข้ามาเนาะเพียงเนาะ สบายดีเด้อนะเด้อ
สบายดี
โดย ฮะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยละลายพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะเพียงเนาะ น้องผัดไซเพิ่นนั่น เข้ามาต่อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะเพียงเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ